ชื่ออารีหวนคิดนะคะ อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย ตอนนี้ก็ได้ทำการฟอกไต อาทิตย์ละ สาม ครั้ง ครั้งละก็ สี่ ชั่วโมง ในการฟอกไต หลังจากฟอกไตมันก็จะเพลีย แล้วก็มันไม่มีแรงในการที่จะเดิน มันเมื่อยล้า รู้จักกับเอเจล ก็ได้ลองรับประทานดูมาสักระยะหนึ่ง ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่ามันเวลาหลังจากฟอกไตแล้วมันมันสดชื่นขึ้น ได้ประมาณสักเดือนสองเดือนก็ได้ได้ตรวจเช็คเรื่องเลือดดูก็ค่าของเลือดก็ดีขึ้น หมอก็บอกว่าเออช่วงนี้รู้สึกว่าเลือดเลือดดีขึ้น เวลาเจาะเลือดมาตรวจนะคะ แล้วก็ทานได้ประมาณสักสามเดือนก็ตรวจอีกทีหนึ่ง ผลเลือดก็ดีขึ้น ทำให้แบบสดชื่น เกล็ดเลือดก็ดีขึ้น ตัวนี้นะคะ ก็ฉีก ฉีกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบแบบเย็นก็แช่ตู้นะคะ แล้วก็มาทานค่ะ อร่อยค่ะ ทานง่าย